น้อง
ผมก็คิดว่าผมชนะครับ
สามยกนี่รู้ไหมว่าเราได้เปรียบเขาเกือบสิบหนึ่งเลยนะ
ครับ
แล้วยกสี่เขาเขาเขามาเดินทำใน
เขามีลูกล็อกคอครับแค่นั้นผมก็ก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไร
อืม
มีแค่ลูกล็อกคอกัน
คิดคิดคิดว่า คิดว่าจุดเปลี่ยนเกมของเรานี่คือโดนล็อกคอไหมน้อง
ก็ก็โดนล็อกคอครับ ผมก็ออกมีตีนซ้ายมีอะไรครับ
แต่ว่ายกห้าเรายกห้าถือว่าเราก็ทำได้ดีนะ
ครับ
ส่วนบรรยากาศนี่ปั่นป่วนไปหมดเลย เสียดายไหม
เสียดายครับเสียดายเสียดายค่าฉีดเสียดายอะไรทุกอย่าง
อาชีพเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นี่
สองสองหมื่นครับ
คิดเราคิดว่าในความรู้สึกเราคิดว่าเราสมควรชนะไหมวันนี้
ก็สมควรครับเขาก็มีแค่ลูกล็อกครับที่ที่เหลือก็ไม่มีอะไรเลยครับใช่ครับ
อืม ก็เราก็พยายามทำเต็มที่นะ
ใช่ครับ
แฟนเขาเป็นมาว่ายกสี่ไม่เตะซ้ายเลยเป็นเพราะอะไร
เพราะยังคิดไม่ทันหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่รู้
เขาเดินถึงตัวไวไหม
ก็
เกี่ยวเกี่ยวกันไหมเขาเดินถึงตัวตลอด
ก็ไม่ไม่ไวขนาดนั้นครับ จริงๆแล้ว
เราพยายามตั้งแขนได้แขนสู้นะ
ใช่ครับเขาก็มีแค่ลูกล็อกเออแล้วก็กดแค่นั้นครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้ว
ตีก็ไม่ได้เป็นชิดขนาดนั้นนะ
ไม่ได้ตีแบบอะไรแบบรุนแรงนะครับ
ยกห้าเราออกมาเราก็คิดว่าเราน่าจะผ่าน
ใช่ครับ
เพราะว่ากรรมการ
ผมก็มี ผมก็ไม่รู้ว่าเขายังไงครับ
มีโอกาสอยากแก้มือไหม
อยากแก้มือครับ
น้ำหนักพิกัดไหน
ขอไปร้อย ขอไปร้อยสิบสี่ครับ
ร้อยสี่วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
วันนี้ร้อยสิบห้าครับ
มันใหญ่ไปหรือว่าไงครับ
ผมก็ต่อยอยู่ร้อยร้อยไปที่แล้วก็ร้อยสิบสองขึ้นมาร้อยสิบสี่ก็โอเคครับ แต่แค่นี้มันร้อยสิบห้าครับเป็นเวทเขาครับ
อืม
เวทเขา
เบียดเสียดสีไปแล้วเกี่ยวไหมที่ทำให้ยกสี่เราโดนล็อกไปนั้นร้อยสิบห้าเนี่ยวันนี้
มันก็มีมีนิดนึงครับพอร้อยสิบห้าเขาก็ดูแบบ ดูหนาดูใหญ่ครับ
แต่ถ้ามีโอกาสขออีกไฟร้อยสิบสี่
ใช่
ไม่ต้องฉีกคู่เลย
ใช่ครับ ขอแก้มือได้ครับ
วันนี้แฟนๆคอมเมนต์ให้กำลังใจเราเยอะเลย
ขอขอโทษด้วยครับที่ผมทำไม่สำเร็จครับ แล้วก็พี่ชายผมก็วันนี้เสียชีวิตด้วยครับ
อ๋อ แล้วเสร็จเราเรารู้ก่อนต่อยหรือว่า
เสียเสียตอนหกโมงเช้าครับ
ตอนเรามาชั่งน้ำหนักเลย
ใช่ครับ
ทำให้จิตใจตรงนี้เกี่ยวกันไหมก็
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่
จบจากนี้เราก็ต้องกลับบ้านเลยใช่ไหม
ครับ ผมก็ต้องไปงานบวชพี่ชายผมที่แท้ๆ
อืมเสียชีวิตตอนหกโมงเช้า แน่นอนมันต้องมีผลในเรื่องจิตใจบ้างครับใช่ไหม
ครับ ผมก็ ผมก็ไม่อยากอ้างเลยครับ เพราะว่าผมแพ้ครับผม ผมก็ทำเต็มที่ครับ
ครับผมน้องก็แสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยครับผมสู้ต่อไปครับผมครับ
เป็นกำลังใจให้กับโกโก้นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมของเจ้าโกโก้